1 2 3ไป
ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
คนวันนี้จะพาปรินมาตะลุย gigapark ที่นี่จะมีด่านอะไรกันบ้างนะปรินไปไหนอะ ไปเลย
ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็มาสวมกันไว้ก่อนนะครับทุกคน ถึงเวลาสนุกแล้วเพื่อนๆ ไปกันเลย
ด่านที่หนึ่งคือ กระโดดบอลบอลเลยเหรอโอ้โห โอ้ยวันนี้ไม่มีเพื่อนๆมาเรามาวันศุกร์แล้วเนี่ย
มาถึงก็กระโดดบอบอลก่อนเลยนะปาลิน ด่านที่หนึ่งครับ ไปส่งตัวกับปาลินห้ามโดนลูกบอลนะ
ไปได้หรือเปล่า ปึ๊บไปได้ไหม มาเลยกระโดดมากระโดดสองขา โอ้กระโดดลงบอลเลย ปาลินตรงนี้มันมีบ่ออะไรอะปาลินมาลองดูสิ เฮ้ยมันมีบ่ออะไรอะ เออลองเอาบอลใส่ดูดิมันจะ เป็นยังไง ไม่เป็นเลยเหรอ โอ้ไม่เป็นเลยเหรอมันมีสวิตช์เปิดปิดหรือเปล่า โอเคลอง เฮ้ยลอยแล้วปาลินลอยแล้วอุ้ย เฮ้ยลอย เอาใส่อีกเอาใส่อีก เอาใส่อีกสินั่นแหละโอ้โห ลอยแล้วทุกคน มีสวิตช์เปิดปิด
ลูกกดอะไร
<laughs> เอาหน้าใส่ไหมเอาหน้าใส่ไหม <laughs> หนึ่งสองสาม ไปขึ้นสไลเดอร์สีขาว ปิดก่อนปิดก่อน ไปขึ้นสไลเดอร์ใหญ่ไหมมีสไลเดอร์งูด้วยนะทุกคนดูสไลเดอร์งูตัวโตมาก
ตรงนี้ไม่ต้องโดนมัน
ตรงนี้คือด่านทรงตัวนะรอบนี้ให้ทรงตัวนะอ๋อเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะปริน ด่านต่อไปปุ๊บ ไปด่านต่อไป
เฮ้ยทุกคนปาลินก็มาเจอกับสไลเดอร์ที่ปาลินชอบเล่นเมื่อมาที่ gigapark นะทุกคนไปเล่นสไลเดอร์ห่วงยางกัน ปาลินพร้อมแล้วทุกคนขึ้นห่วงยางจับห่วงยางดีๆนะปาลิน
จับดีๆจับดีๆนะ
สงสัยจะเหนื่อยแล้วขอพักที่ภูเขาไฟก่อนแล้วกัน ก่อนตะลุยด่านต่อไปปาลิน
ไปต่อไปต่อ
ปาลินทางไปตรงนี้ไปที่ไหน
อย่างนี้
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยมันระวังนะกระโดดให้มันตรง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 นะเดี๋ยวตกลงไปหลุมอวกาศเลยนะเอา ไม่ใช่หลุมอวกาศเหรอมันเดินได้เหรอ
นี้ห้ามโดนตรงนี้นะ
โอเค โอเคมาเลย โอ้โหสบายเลยอะ สบายเลยเหรอ ขี่เรือ แล้วมาขี่เรือ
จะไม่ใช่ ยังไม่ใช่ลืม พ่อแบบ
ขี่เรือเลย
พ่อแบบ
โอ้โหสนุกมากเลยขี่เรือ
พ่อดู
ขึ้นไปฝั่งนี้เห็นไหมมีรู
พ่อเดี๋ยวหนูไปด่านนี้ก่อนนะ
โอเค ไปทางนี้ก็ได้เหรอ โอ้นี่เราจะขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นเลยนะ ดูนะปรินจะปีนขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นทุกคนเคยเล่นด่านนี้กันไหม มาเลย ไปเลยปรินจะขึ้นถึงด่านสไลเดอร์แล้วเราก็ไปลงสไลเดอร์ยะสไลเดอร์มาลงมาเนาะ โอเคขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหไปแล้ว โอ้โหได้แล้วทุกคน
หนูไปไม่ได้
ไปไม่ได้เหรอโอเค ไปด่านต่อไป
โดดข้าม
โดดข้ามนั้นเองเหรอ
ข้างล่าง
ด่านต่อไป อันนี้เขาให้นั่งพักเฉยๆอันเนี้ย <laughs> เนี่ยโอเคชนชกชกมาฝั่งนี้เลย อันนี้คือด่านทรงตัวทุกคนปรินจะผ่านมาได้ไหม มาอีกแล้วด่านนี้ชอบมากเลย ว้าว ด่านฟุตบอลเหรอ โยนเข้าไหม มาลุ้นกันทุกคน ไม่เข้าของนะ เฮ้ย อากโยนเลย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคโดนแป้นเอาอีกลูกนึง รอก่อนนะ หนึ่งสองสามเอาไป รอบที่สองแล้วทุกคน มาเลย เร็วๆเลย ไหมคะสนุกไหมคะ เอาอยู่ไหมคะ
นะครับปาลินเจอเพื่อนที่สวนสนุกจะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนครับทุกคนโปรดติดตามกันต่อไปนะครับ
เอา มีเพื่อนแล้ว เห็นไหม
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เยอะ เดี๋ยวให้พีเตอร์ขึ้นก่อน พร้อมยัง นะ